รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Duck Variety ชีวิตดีดี ร่วมกับ ซัมซุงประกันชีวิต ทีวีอีซี่ ภูมิใจเสนอ
สวัสดีค่ะ พบกับปลัดสจีในรายการสุดจัดปลัดบอกค่ะ รายการที่จะพาทุกท่านท่องเที่ยวแบบชีวิตที่ดีสไตล์ปอจีค่ะ พบกับดิฉันปลัดสจีในรายการสุดจัดปลัดบอกนะคะ วันนี้นะคะจะพาผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะคะ มาชมผ้าสวยๆที่กลุ่มทอผ้าฝ้าย บ้านสามทอตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสงจังหวัดอุดรธานีค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
ดีค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะ รายการสุดจัดปลัดบอกนะคะ ก็จะพาผู้ชมทางบ้านนะคะ มารู้จักนะคะ ประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายบ้านสามทอตำบลแสงสว่างอำเภอหนองแสง จังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้เราก็มาเจอกับท่านประธานตัวจริงค่ะ คุณแม่รักค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ขออนุญาตนะคะ คุณแม่แนะนำให้กับผู้ชมทางบ้านได้รู้จักค่ะ
สวัสดีอีกครั้งนะคะ ดิฉันนางสุภลักษณ์อุปชาใต้ค่ะ ประธานกลุ่มทอผ้าฝ้ายบ้านสามทอค่ะ
ค่ะ แม่กลุ่มทอผ้าของคุณแม่เนี่ยตั้งมานานกี่ปีแล้วคะ
เราตั้งตั้งแต่จัดจดทะเบียนครั้งแรกนะคะ วันที่ 5 เมษายน 2559 ค่ะ
ตั้งแต่ปี59 นะคะ
ค่ะตั้งขึ้นมาครั้งแรกมีสมาชิก 9 คนค่ะ
อ๋อตอนนี้มีสมาชิกกลุ่มกี่คนคะ
ปัจจุบันนี้ 30 คนค่ะ
30 คนโหมีเงินหมุนเวียนเราได้รับการสนับสนุนจากภาคส่วนราชการหรือว่าเอกชนหน่วยงานไหนหรือเปล่าคะที่มาช่วยเหลือสนับสนุนต่อยอด
ทุนดำเนินการครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกเลยไม่มีทุนดำเนินการของหน่วยงานไหน ซึ่งสมาชิกทุกคนนะคะ ลงหุ้นกันหุ้นละ100 บาท
อ๋อค่ะ
พอร่วมหุ้นเราก็ไปยื่นกู้กับสถาบันการเงินชุมชนคนละ 20,000 บาท เพื่อที่จะมาซื้อกี่นะคะแล้วก็ฟันฟืมอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วอุปกรณ์เราก็ได้จากการลงหุ้นรอบ2คือคนละ 1,000 บาท ไปซื้อเส้นใยสำหรับการผลิตค่ะ
ค่ะ
มาทำกัน แล้วตอนนี้นะคะ ถ้าพูดถึงเงินหมุนเวียนก็ประมาณ100,000 บาท
อ๋อมีประมาณแสนกว่าบาท
แต่ว่าการ เราได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานราชการภาครัฐคือการอบรมให้ความรู้นะคะ
ค่ะ
ด้านการผลิตการตลาดนะคะ การทำแพคเกจจิ้งจากอุตสาหกรรมจังหวัดจากพอช.นะคะ
ค่ะ
ก็ศึกษาดูงานจากอบต.อย่างนี้นะคะ
อ๋อแสดงว่าก็มีหน่วยงานทางภาครัฐมาส่งเสริมแล้วก็สนับสนุนต่อยอดกลุ่มทอผ้าคุณแม่อยู่ใช่ไหมคะ
แต่ ค่ะ ค่ะค่ะ
ค่ะอ๋อหนูก็ได้มาสนับสนุนกลุ่มทอผ้าแม่เอาไปตัดชุดสวยๆเยอะอยู่นะ
ใช่ ท่านปลัดเนี่ย
<laughs>
มาอุดหนุนบ่อยมากค่ะ
ค่ะ
ทุกสีทุกชุด <laughs> ทุกลายค่ะ
ค่ะพอดีว่ามี FC เรียกร้องมาค่ะคุณแม่นะคะเขาเห็นหนูเอาไปตัดชุดสวยๆใส่เขาก็เลยว่าเอ๊ะปอจีเมื่อไหร่จะพามาเยี่ยมกลุ่มทอผ้าฝ้ายแบบตัวเป็นๆนะคะวันนี้จะพามาดูนะคะมาชมวิธีกรรมนะคะในการทอผ้านะคะว่ากว่าจะได้ผ้าแต่ละผืนเนี่ยให้เราได้สวมใส่ตัดชุดสวยๆเนี่ยนะคะมีกรรมวิธียังไงบ้างเดี๋ยวให้คุณแม่พาไปชมนะคะ
ค่ะ ค่ะ คือที่นี่เราทำเองทุกขั้นตอน แต่ก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าสมาชิกทุกคนมีแต่ผู้สูงอายุ ถ้าพูดถึงนะคะ
อ๋อ
กลุ่มเราถ้าพูดถึงตอนนี้ เราเป็นกลุ่มที่ส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุนะคะซึ่งสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็ขอเชิญชมนะคะ ขั้นตอนเราก็อาจจะมีอาจจะไม่ครบขั้นตอนนะคะจะมีการ
จ้าจ้า คุณแม่คะเดี๋ยวยังไงนะคะคุณแม่พาผู้ชมทางบ้านแล้วก็หนูไปเยี่ยมชมกลุ่มทอผ้านะคะว่ามีกรรมวิธีในการทอผ้ายังไงให้สวยงามนะคะค่ะเชิญคุณแม่พาเลยค่ะ
ค่ะ เชิญทางนี้เลยค่ะ
แม่คะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยที่
อันนี้กับการเป็นการต่อเส้นยืนนะคะ กับฟันฟืมค่ะ
อ๋อ
คือเราจะต้องต่ออย่างนี้นะคะ เราถึงจะไปทำอย่างนั้นนะคะ
จ้ะ อืเราต้องต่อฟันฟืนก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ จนครบทุก
คือเอาทีละเส้นละเส้นแล้วก็
ค่ะทีละเส้นละเส้นจนครบทุกเส้นค่ะ
โอ้
จนครบทุกเส้นนะคะ
โหต้องแบบว่าใช้ความละเอียดความรอบคอบเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
กว่าจะได้แบบผ้ามาสวมใส่สวยๆเนี่ยค่ะนะคะ
ค่ะ
ต้องสืบนะคะ ต้องค้น
เขาอันนี้ เรียกสืบค่ะ
ค่ะ
คือเราค้นเสร็จแล้วค่ะเราก็มาสืบ
ค่ะ
เข้าต่อคือต่อละเส้นยืนกับฟันเฟืมนะคะ
จ้า อ๋อเดี๋ยวมาดูทางนี้ค่ะว่า
กอได้เขาหลอดเพื่อจะเอาไปทอค่ะ
อ๋อ ก่อได้เข้าหลอดนะคะ
อันนี้พัดลมที่มันหมดกำลังที่จะทำให้เย็น
อ๋อ พัดลมที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะคะก็เอามา
เราก็เอามาดัดแปลงเป็นที่กอหลอดค่ะ
ดัดแปลงเป็นที่แบบ ปั่นได้ใส่หลอดนะคะ
ค่ะ
อืมนี่ค่ะ ลายนะคะ
อันนี้เป็นการมัดหมี่ค่ะคือมัดลายก่อนที่จะไปย้อมค่ะถ้าเรา
อ๋อมัดหมี่ อันนี้คือลายที่กำลังฮิตอยู่นะคะเป็นลายขอ
ค่ะคือลายขอเจ้า
ลายขอนะคะ โอ้แม่ ค่ะอันนี้คือเป็นการมัดหมี่ลายขอนะคะ ซึ่งนะคะก่อนที่เราจะทอนะคะคุณแม่นะคะเราต้องมัดลายก่อนเพื่อที่จะเอาไป
ค่ะ เอาไปย้อมค่ะ
ย้อมนะคะ
ให้เกิดลายนะคะถ้าเราไม่มัดมันเราจะไม่มีลายที่ทอนะคะพอเรามัดเราก็ไปย้อมอีกสีหนึ่งก็จะทำให้เกิดเป็นลายหมี่ค่ะ
อืม ค่ะ
ลายที่เราต้องการค่ะ
โอ้มีแต่สีสวยๆค่ะเดี๋ยวไปดูหูบนู้นก่อนนะคะ
เขาได้ปะเนาะเนี่ย
สีนู้นก่อน
นี่ช่องไปไว้ มาตั้งเอาไม้ด้วยดึงขึ้นไปดึงทางนี้ขึ้นไปมันได้ โอ้ยทางตีนนั่น ทางไล่ไหมไล่ขอไหม นี่ดึงไหมดึงไล่มันขึ้นมาเท่าไปมันได้ปะเนี่ย นั่นแหละ
ค่ะคุณแม่อู้สีนี้สีสวยมากเลยค่ะสีโปรดของหนูเลยนะคะเนี่ยสีม่วง
ค่ะ
เรียกว่าลายอะไรนะคะคุณแม่
ลายที่กำลังขึ้นอยู่นี่เป็นลายขอเจ้าเหมือนกันค่ะ
อ๋อลายขอเจ้าเหมือนกัน
เพราะว่าตอนนี้ ของเราคือมีออเดอร์ลายนี้ค่ะ
อ๋อค่ะออเดอร์เยอะมากไหมคะคุณแม่
ตอนนี้ก็ส่วนมากก็เยอะค่ะเป็นของหน่วยงานราชการซะส่วนใหญ่
ได้ยินว่ารับออเดอร์ไม่หวาดไม่ไหวเลยนะคะช่วงนี้นะคะถ้าใครจะสั่งนะคะผ้าฝ้ายทอมือกลุ่มสามทอนะคะคุณต้องสั่งออเดอร์ล่วงหน้าแบบนานจริงๆค่ะไม่งั้นไม่ได้นะคะ
ถามท่านปลัดเลยค่ะ
<laughs> เพราะคิวแน่นมากค่ะ
คิวแต่ละสีค่ะ
<laughs> เดี๋ยวดู สีนี้ก็สวยค่ะสีม่วงกลีบบัวนะคะ
อันนี้ก็เป็นออเดอร์ของอบต.หนองไผ่ค่ะ
อ๋อน้องไผ่แล้วแม่
ค่ะ
อันนี้สี ลายขอสีโอรสเครือ
ค่ะ เครือชมพูกีบบัวูค่ะ
ชมพ กลีบบัวค่ะ
สีเอาสีส้มทอค่ะ
สวยมากค่ะ
อันนี้เป็นออเดอร์ของท้องถิ่นจังหวัด
อ๋ออันนี้เป็นออเดอร์ของผอ.วันค่ะ
ท้องถิ่นของหัวหน้าวัน ท้องถิ่นจังหวัดค่ะ
ค่ะอันนี้เป็นนะคะ เป็น ลายลูกแก้วนะคะ
ค่ะ
เป็นสีพื้นผ้าย้อมคราม
สีพื้นสลับกับเมียค่ะ
ค่ะ
ของลายขอเจ้าเหมือนกันค่ะ
ค่ะสวยมากค่ะหนูก็เอาไปตัดอยู่นะคะคุณแม่ยังไม่เสร็จค่ะ
ตัวนี้เขาจะเรียกสี่ตะกอนะคะมันจะเป็นลายรูปแก้วในตัว
ค่ะ
อันนี้ตัวใหม่ตัวนี้เป็นค่ะ ตัวที่คุณยายทออยู่นี่คือเป็น3ตะกอค่ะเราจะมีทอ2ตะกอ3ตะกอ4ตะกอนะคะ
อ๋อค่ะ
แล้วแต่ออเดอร์ของลูกค้าค่ะ
ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ๋อผืนนี้นะคะเป็นลายอะไรคะคุณแม่เรียกลายอะไรคะเนี่ย
ลายสร้อยดอกหมากค่ะ
อ๋อลายสร้อยดอกหมากนะคะเป็นสีย้อมครามค่ะสามตะกอนะคะ
ค่ะ ค่ะ3 ตะ
สวยค่ะสวยมากเลยนะคะ มีแต่ผืนสวยๆค่ะ
ท่านปลัดน่าจะออเดอร์อยู่เนาะ
<laughs> หนูซื้อไปนะแม่ค่ะ
ยังไม่
ช่างหนูตัดแทบไม่ทันเลยค่ะตอนนี้นะคะหนูต้องโทรไปง้อช่างค่ะว่าตัดให้พี่หน่อยพี่จะเอาไปใส่นะคะสวยๆค่ะนะคะก็นะคะไปถือว่านะคะเป็นการให้กำลังใจให้กับชมรมผู้สูงอายุนะคะกลุ่มสตรีทอผ้าสามทอนะคะซึ่งใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์สร้างงานสร้างอาชีพให้กับชุมชนนะคะโดยท่านประธานกลุ่มนะคะก็คือคุณแม่รักนะคะก็จะเป็นคนควบคุมนะคะดูแลในเรื่องการผลิตการหาตลาดแล้วก็การจำหน่ายนะคะเรื่องการจำหน่ายนี้ไม่วอรี่เลยนะคะคุณแม่เพราะว่าตลาดเนี้ยนะคะคือคนสนใจสั่งมาเยอะมากค่ะออเดอร์ได้เยี่ยมชมนะคะถึงวิธีกรรมในการผลิตแล้วก็ทอผ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอยากจะ รู้จักนะคะกับสมาชิกกลุ่มเดี๋ยวเราเชิญสมาชิกกลุ่มนะคะไปทำความรู้จักแล้วก็คุยในเรื่องการดำเนินกิจกรรมภายในกลุ่มกันนะคะว่าดำเนินกิจกรรมเป็นไปในรูปแบบไหนบ้างนะคะค่ะ ค่ะคุณแม่คะ เมื่อสักครู่นะคะคุณแม่ก็พาหนูนะเยี่ยมชมนะคะกลุ่มทอผ้าแล้วนะคะถึงกรรมวิธีนะคะตอนนี้นะคะหนูก็เห็นนะคะทางสมาชิกกลุ่มเนี่ยแต่งตัวสวยงามกันมากเลยค่ะนะคะสีโปรดของดิฉันเลยนะคะเนี่ยนะคะสีม่วงค่ะอันนี้เป็นผ้าของกลุ่มทอผ้าที่ทอเองหรือเปล่าคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะแล้วนี่ช่างค่ะช่างตัด <laughs> สองคนนี้ค่ะ
อ๋อช่างตัดเหรอ
สองคนนี้ช่างตัดค่ะ
โอ้อย่าลืมตัดให้หนูใส่ด้วยนะ
<laughs>
ค่ะนะคะก็อยากจะนะคะ สอบถามนะคะคุณแม่นะคะและก็สมาชิกกลุ่มด้วยนะคะว่า ในการจัดทำวิสาหกิจชุมชนกลุ่มทอผ้าเนี่ยนะคะเรามีวัตถุประสงค์อะไรนะคะทำแล้วเราได้ประโยชน์อะไรบ้างคะนะคะ
ถ้าว่าวัตถุประสงค์นะคะวัตถุประสงค์ที่ตั้งขึ้นครั้งแรกคือการทอผ้าเนี่ยมาทอมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายายเนาะเราก็อยากรักษาส่วนนี้ค่ะไว้ให้ลูกหลานเพราะ ครั้งแรกนะคะ คืออยากรักษาส่วนนี้ไว้ให้ลูกหลานเรายังตอนแรกทำเนี่ย เรายังไม่มองนะคะ ว่าจะเป็นอาชีพ แค่เป็นอาชีพเสริมเวลาว่าง แต่มาถึงวันนี้มันเป็นอาชีพหลักของผู้สูงอายุค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าทำอย่างอื่นไม่ได้แล้วคือทอผ้านะคะ
แทบไม่มีเวลาจะแบบพักผ่อนเลยใช่ไหมคะเพราะว่าออเดอร์แบบว่าเพียบมากจริงๆค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
นะคะ
ก็ตอนนี้ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณของเจ้าฟ้านะคะ ที่เพิ่นให้พระราชทานลายมา
ค่ะ
แล้วลายนี้เป็นลายที่ทุกคนต้องใส่
ค่ะ
ตอนนี้คือออเดอร์เยอะมากคือตรงลายนี้แหละค่ะ
ลายขอพระราชทานใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะลายขอเจ้าฟ้า
ซึ่งออเดอร์แบบจากหน่วยงานต่างๆเนี่ยสั่งออเดอร์มาที่กลุ่มทอผ้าเนี่ยซึ่งทอกันแทบจะไม่ทันเลย
ค่ะเดี๋ยวนี้ยังอยู่เป็นออเดอร์ที่เหลืออยู่เป็น100-200
นะคะ
เมตรค่ะ
โห200 เมตรเลยนะคะ
เพราะว่า
อืม
พอได้สีนี้ก็อยากได้ก็ต้องสั่งสีนั้น
ค่ะ
คือก็มีส่วนท้องถิ่นสำนักงานท้องถิ่นจังหวัดเพื่อนก็สั่งบอกว่าสีฟ้าก็จะเอานะแม่
ค่ะ อ๋อ
สีเขียวก็จะเอานะแม่ตอนนี้นะคะแต่เราก็ยังคนไม่มีเสียง
ค่ะ ค่ะ แต่ว่าทุกสีนี่ปอสจีนี่มาเอาไปหมดแล้วใช่ไหม
ทุกสี ท่านปลัด สีไหนก็ช่างนะคะที่ทอขึ้นมาท่านปลัดต้องได้ก่อนเพื่อน คิวต้องคิวแรก
ไม่ใช่อะไรหรอกค่ะคุณแม่ค่ะเพราะว่าหนูเป็นคนชอบแบบแต่งตัวแล้วหนูก็ต้องแบบมาขอแบบแอบมาดูก่อนนะคะหลังเลิกงานนี่ต้องแวบมาดูค่ะเพราะอะไรกลัวผ้าหายค่ะต้องมารีบจองเอาไปนะคะมิฉะนั้นแล้วจะหายค่ะรับรองไม่ทันค่ะเพราะว่าออเดอร์เยอะมากจริงๆนะคะรายได้เข้ากับกลุ่มสมาชิกเรานี่นะคะคุณแม่อย่างสมมุติว่าเราเนี่ยนะคะขายผ้าออกไปแล้วเนี่ยเงินเราแบ่งเป็นสัดส่วนยังไงคะแบ่งให้กับสมาชิกกลุ่มเรามีเงินไว้ออมในกลุ่มเรายังไงเอาไว้บริหารจัดการยังไงภายในกลุ่มคะ
คือถ้าพูดถึงนะคะการทำกลุ่มเนี่ยมันก็มีหลายแบบของเราเนี่ยคือคนทอทุกคนนะคะทอเยอะได้เยอะ ใครทอน้อยได้น้อยใครทอเก่งเขาจะทอกันเป็นเมตรนะคะซึ่งเป็นรายได้ขาดตัวแต่การออมเนี่ยค่ะ เราจะมีสองอย่างคือออมเป็นกลุ่มออมทรัพย์นะคะสัจจะออมทรัพย์เนี่ยแล้วแต่ละคนบางคนก็เดือนละ100 200 300แล้วแต่กำลังของสมาชิกแต่ละคน
อ๋อคือเราไม่ได้บังคับนะคะในเรื่องการออมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ส่วนรายได้เนี่ยยังทอผ้าพื้นก็จะ ราคาหนึ่งจะได้อีกแบบหนึ่งทอผ้าลายมีก็จะได้ราคาหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
แต่ทุกคนอย่างน้อยนะคะ 5,000 บาทต่อเดือน
อ๋อมีเงินรายได้นะคะก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะคะเดือนละ5,000
ค่ะ
บาทนะคะเป็นอย่างต่ำนะคะก็ถือว่าเป็นการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับครอบครัวเลยนะคะคุณแม่คะนอกจากจะมีออเดอร์ในการสั่งผลิตแล้วเนี่ยนะคะสั่งทอแล้วเนี่ยคุณแม่วางขายที่ไหนบ้างคะ
ค่ะ ที่วางขายเนี่ยไม่มีนะคะแต่ว่าจะมี
อืม
งานถ้าเป็นงานของหน่วยงานราชการนะคะออกร้านออก
อ๋อออกบูธอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะก็เราก็ไปมั่ง
อ๋อ
แต่ถ้าที่ขายตอนนี้นะคะ คือผ้าเนี่ยจะไม่มีขายเลยที่เป็นผ้าที่เสร็จสำเร็จคือมีแต่ออเดอร์ล่วงหน้าค่ะ
คือตอนนี้บอกง่ายๆว่าผ้าแทบจะไม่มีค้างกี่เลยนะคะเพราะว่าถ้ามีเมื่อไหร่ปุ๊บนะคะก็คือตัดขายทันทีนะคะ
ต้องออเดอร์ ค่ะ ตัดส่งออถ้าจะตัดขายนะคือตัดส่งออเดอร์นะคะทำคือออเดอร์มา100
ค่ะ ค่ะ
เมตรเราก็ตัดส่งเรื่อยๆ
ผู้ชมทางบ้านนะคะถ้าสนใจนะคะอยากจะสั่งนะคะสั่งผ้าทอที่กลุ่มทอผ้าของคุณแม่ลักษณ์นะคะกลุ่มบ้านสามทอนะคะสามารถที่จะสั่งได้ที่นะคะ
เบอร์โทรนะคะโทรมาสั่งออเดอร์ล่วงหน้าได้เลยค่ะ
ค่ะ
0918187742 add ไลน์ ID ไลน์ก็เบอร์นี้เลยค่ะ
ค่ะหรือว่าสั่งที่ดิฉันได้นะคะปลัดสจีคนสวยค่ะ 0951924527 ค่ะ วันนี้นะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะรายการสุดจัดปลัดบอกนะคะก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านประธานกลุ่มแม่บ้านสามทอแล้วก็ท่านสมาชิกกลุ่มทุกๆท่านนะคะ ที่ให้รายการสุดจัดปลัดบอกนะคะมาถ่ายทำรายการเพื่อที่จะแนะนำนะคะกลุ่มทอผ้าสวยๆให้กับผู้ชมทางบ้านแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้รู้จักนะคะแล้วก็จะได้มีผ้าสวยๆไว้สวมใส่กันค่ะค่ะก็ขอขอบพระคุณนะคะอีกครั้งหนึ่งค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ